อันนี้มันเป็นเรื่องที่ทางสังคมเนี่ยนะฮะเขาตั้งคำถามออกมาพอสมควรว่า 5,000 บาทเนี่ยแจกแล้วมันดูยากเย็นเหลือเกินแต่ว่าพรกกู้เงินเนี่ย
ฮะ ตัวนี้ไม่มีปัญหาคุณทวีไม่ได้มีปัญหากับตัวนี้ประเด็นก็คือว่าตัว1ล้านล้านที่เอาไว้สำหรับกระทรวงการคลังเนี่ยมันมี 2ส่วนส่วนที่มีปัญหาคือไอ้400,000ที่เอาไว้
ครับ อืม อืม ใช่
เศรษฐกิจฐานรากอะไรซึ่งมันควรจะอยู่ในงบปกติ
ตัวนี้โอเค
ทีนี้ไอ้ส่วนที่มันมีปัญหาคือว่า900,000ที่อยู่ในธนาคารแห่งประเทศไทย
ครับ
500,000อุ้ม SME ไม่มีปัญหานั่นเป็นเรื่องการจ้างงานใช่ไหม
ใช่ คือการช่วยเหลือประชาชนรากหญ้านั่นแหละ
แต่ อีก 400,000เนี่ยมันเป็นการซื้อบรอนหนี้ซื้อตราสารหนี้
ครับ
ให้กับภาคเอกชนใหญ่ๆ
อืมอืม
ที่ส่วนใหญ่ก็เป็นบริษัทมหาชนด้วยเนี่ยนะ
อืม
คือทั้งสองฉบับแหละ
ซึ่งไม่มีสินทรัพย์ค้ำประกัน
จริงๆทั้งสองฉบับแหละคุณทวีบอกว่ามันเป็นการโอนหนี้
อืม
ฮะ
เอกชน มาเป็นหนี้สาธารณะ
อืม
คือไอ้ซอฟท์โลน500,000 ล้าน SME เนี่ยมันไม่ได้มีปัญหาเท่าไหร่นะแต่ว่าไอ้ตัว400,000 ล้าน
400,000 ล้านนี่แหละ
เมื่อคุณซื้อหนี้เอกชนคุณรู้ไหมไอ้หุ้นกู้เนี่ยนะมันเป็นหุ้นที่ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกัน
อืม อืม
มันคือใช้เครดิตบริษัท
ของบริษัทนั้น
เมื่อคุณซื้อหนี้เอกชนได้ทำไมคุณไม่ซื้อหนี้ครัวเรือนที่มีอยู่13ล้านล้านบาทซึ่ง
ใช้เงินน้อยกว่าเยอะ
มีเงินค้ำประกัน
เออ
มีทรัพย์สินมีสินทรัพย์ค้ำประกัน
เออเออ
มีที่ดินอะไรต่างๆซึ่ง
ครับ
มันมีจำนวนมากที่กำลังจะหลุดมือออกไป
อืม
ทำไมรัฐไม่ซื้อแล้วให้ประชาชนกลับมาได้มีโอกาสได้ผ่อน ใช้หนี้
จริง
ทั้งมันเป็นหลักทรัพย์นะคือรัฐก็ไม่ได้เสียหายมันเป็นสินทรัพย์อ่ะ
คือโอเคฝั่งหนึ่งเนี่ยเป็นประชาชนตัวน้อยๆแล้วมันก็มีหลักทรัพย์มาค้ำประกันด้วย
ฮะ
อีกฝั่งหนึ่งเนี่ยไม่ใช่ประชาชนตัวน้อยๆเลยแล้วก็ไม่มีหลักทรัพย์ค้ำประกันด้วยความเสี่ยงมันก็สูงกว่า
ฮะ ฮะ
แต่รัฐเลือกที่จะไปช่วย คนที่มีความเสี่ยงสูง
คนที่ไม่มี
เอาง่ายๆมาเลยฮะกรณีแบบข้อมูลปัจจุบันเนี่ยใช่ไหมคือ คุณทวีบอกว่ากรณีจำนองในปัจจุบันเนี่ยคือมันมีจำนวน ที่ดิน1,200,000 กว่าแปลงวงเงินจำนองแล้วประมาณ 1.25 ล้านล้าน แล้วมันมีที่ดินสิ่งปลูกสร้าง อาคารชุดมันเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกัน ขายฝากเนี่ยก็มีประมาณ 46,000 แปลง ประมาณ 28,000 ล้านบาทใช่ไหมแล้วก็ มีทรัพย์สินค้ำประกันทั้งหมด หนี้ที่ถูกบังคับคดีเนี่ย ตอนเนี้ย คือคล้ายๆกับว่าคำที่ศาลพิพากษาส่งบังคับคดีมีประมาณ 1.4 ล้านคดีมูลค่าทรัพย์สินประมาณ 1 ล้านล้านบาทเศษแล้วก็ที่เจ้าหนี้ตั้งเรื่อง ให้บังคับคดีขายทอดตลาดเนี่ยมันมีประมาณ 300,000 ล้าน ทั้งหมดเนี่ย ส่วนใหญ่มันก็คือ มีที่ดินค้ำประกันใช่ไหมฮะ
ฮะ
ความจริงรัฐช่วยพวกนี้ได้นะ
ใช่
ได้สิมันเป็นสินทรัพย์
ได้เงิน มันเป็นสินทรัพย์อ่ะ
ฮะ
มัน <laughs> ไม่ได้ของฟรีนะ
ฮะแล้วที่ดินที่คุณประเมินเนี่ยส่วนใหญ่ประเมินต่ำอยู่แล้วเวลากู้อ่ะ ถูกไหมเมื่อเขาจะหลุดมือเนี่ยคุณซื้อมาเนี่ยรัฐกำไรล้วนๆเห็น
อืม
คือให้เขาคืนนั่นแหละแล้วให้เขาผ่อนคืน
อืม
มัน
พวกนี้มันกำไรอ่ะ
ไม่มีความเสี่ยง
ไม่มีความเสี่ยงเลย คือถ้าคนไปซื้อไอ้สินทรัพย์ที่มันหลุดคดีอ่ะ
ครับ
ส่วนใหญ่คือ ตามที่มันบังคับคดีกันทั้งหลายเนี่ยคือมันมีพวก แก๊งกวนที่เขาไปทำมาหากินเรื่องพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
ซื้อแต่ละทีนี่มันคือซื้อได้ราคาต่ำอยู่แล้วใช่ไหมเพราะว่าพวกเวลาที่ราคาประเมินเวลากู้อ่ะมันต่ำถ้ารัฐเข้าไปช่วยพวกนี้นะมันช่วยคนได้เยอะเลย
ครับฮะ
ใช่
แล้วก็รัฐไม่ได้เสียหายอะไรด้วยเพราะมันมีสินทรัพย์ค้ำประกันหมด
ฮะ แต่ว่าเวลาหนี้ประชาชนเนี่ยมักจะไม่ถูกจัดอยู่ในเสถียรภาพ การเงินแต่เวลาหนี้เอกชนรายใหญ่หนี้เจ้าสัวเนี่ย
อืม อืม
กระทบขึ้นมาเนี่ยกลายถูกนิยามว่ามันมีผลต่อเสถียรภาพระบบการเงิน
ระบบการเงิน นะฮะ
อันนี้มันก็ตลกดี
ซึ่งเพื่อไทยเองก็ออกมาส่งสัญญาณในเรื่องนี้ด้วยเนี่ยนะฮะเพิ่มเติมเข้าไปเนี่ยนะครับ